ชมเอ้ยชมแบบเพลงเก่าจ้าเอาใหม่เพลงอะไรอะเดี๋ยวนี้เขาฮิตเพลงอะไร
นั่งไปเลยสิคะ
หัวเราะแกล้งหัวเราะสดใสฮ่าแค่นี้
ช่วงพบปะประชาชน
สุดท้ายแล้วเดินเดิน
สวัสดีค่ะ พบกับ โอเค one two three สวัสดีค่ะ พบกับ TangKy หนีแมวเที่ยวนะ ทุกคนหนีกังฟูมาเที่ยวอีกแล้ววันนี้ เรากำลังจะไปที่คาเฟ่ที่แบบว่ากำลังฮิตเลยทุกคนเป็นคาเฟ่แบบ feel แบบทุ่งดอกไม้สไตล์ อะไรวะ สไตล์ฝรั่งเศสเหรอ200 เมตรเลี้ยวซ้ายทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่คาเฟ่เลยเด้อ ทุกคนถึงแล้ว เดี๋ยวพาชมบรรยากาศกันเลย
อันนี้ก็คือในส่วนของหน้าร้านนะ คือสไตล์ฝรั่งเศสอังกฤษมากเวอร์ทุกคนดู แค่บรรยากาศข้างหน้าก็คือถ่ายรูปแล้วไม่หมดนะทุกคน feel แบบอบอุ่นจิบชาเบาๆที่หน้าบ้านอะไรแบบนี้
ดูข้างในก่อน หรือว่าให้เขาถ่ายรูปตรงนี้ก่อนเลย
แล้วแต่
ถ่ายตรงนี้ นี่ไง นั่งชิวๆได้ที่ นี่ฟอริสต้าคาเฟ่เดี๋ยวเราไปเข้าไปดูข้างในนะทุกคนว่ามุมถ่ายมันจะเยอะไหมแต่ข้างนอกคือเยอะมากเลย
ฉันชอบมุมข้างบนมากที่ดอกไม้มันแบบโปรยลงมาคือแบบมันสวยมากคือสีสันถ่ายรูปมาแล้วแบบสวยมากชอบมุมนี้ก็ดี เข้ามาข้างในก็จะเป็นแบบ feel ต้นไม้สายน้ำหมอกควันอะไรเงี้ยทุกคน
เนี่ยตรงนี้
ไหน
พันไม้เยอะแยะมากมายนี่ เดินโชว์แล้วหนึ่งกลุ่ม
นี่มุมนู้นก็สวย เดี๋ยวถ่ายมุมนี้ ที่เราเห็นที่มันเป็นเนินนั่นน่ะ ที่เป็นดอกหญ้าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปตามหาดอกหญ้าก่อนแต่น้ำหิวแล้วนะ เริ่มหิวน้ำแล้วนะ สวยอ่ะต้องถ่ายรูปไหมอ่ะ
เดี๋ยวไปถ่าย
ตรงนี้ก็คือ feel ดีแบบเดินจิบชาหน้าบ้านแล้วหนึ่งอีกแล้ว อะไรจะจิบชาบ่อยจังเลยวะ
ไง ชอบละสิมึง ชอบละสิ
ชอบมาก
และนี่พอจิบชาเสร็จก็เดินชมทุ่งสวนชอบมากคือเดินชมนกชมปลาชมอะไรเอ่ยอะไรเงี้ยแบบ feel แบบเหมือนไม่ใช่กรุงเทพเหมือนไม่ใช่ในกรุงอะทุกคนนี่เจอแล้วตรงนี้ ชอบเอ้ยชอบแบบเพลงเก่าจ้าเอาใหม่เพลงอะไรอะเดี๋ยวนี้เขาฮิตเพลงอะไรกันอะเดี๋ยวไปใส่เพลงทีหลังแล้วกันคือ feel มันต้องได้ปะนางเอกเดินนางร้ายดีกว่านางร้ายเดินสวนเหมือนสวยแต่สวยจริงๆสวนสวยไม่ใช่คนสวยลิ้นพันกันเนี่ย วิวคือเยอะมากนะทุกคนคือถ่ายแทบจะไม่หมดนี่คือพยายามที่จะถ่ายให้ครบทุกมุมคือกูก็จะล้ม
ถ่ายไปละ
แค่มั่นใจว่าเป็นเดียว
นี่ต้องถ่ายต้องได้คลิปต้องได้ story ไม่ยอมจ้ะ2 take 3 take
โอ้ย อีกแล้วทุกคน
อะไร
เนี่ยจะอัพคลิปลง story แต่คือเน็ตช้ามากแต่โชคดีมากที่เราอะ พกน้องตัวนี้มาด้วยตัวนี้เป็นเน็ตซิมไม่ลด speed 4 เมก unlimited เลยจ้ะอันนี้ตัวเนี้ยไม่ต้องสมัครรายเดือนนะเพราะว่าใช้ได้ทั้งปีราคาคุ้มมาก4 เมกโทรฟรีอีกต่างหากคือเลิศมากเดี๋ยวฉันจะลองเปลี่ยนตอนนี้ก่อนเพราะว่าฉันได้แบบ เขาพูดมาไงเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนซิมแล้วก็อัพ story แป๊บ
มึงมัวแต่โหลดเกมโหลดอะไรเยอะไงคือเน็ตในเวียงมัน
เออกู
ไม่ได้
ใช่กูก็ว่าแต่เนี่ยเขาบอกว่าไม่ลด speed ใช่ปะกูว่าเหมาะกับกู
ใช่ ไหนเขาดูเน็ตซิมของอะไร
ดีจ้ะ
โอ้มีเบอร์ด้วยเดี๋ยวกูเซ็นเซอร์ให้ มีงานเข้า
เออเดี๋ยวเปลี่ยนแป๊บ ชื่อแป๊บค่ะ อัพลง story เรียบร้อยแล้วจ้าเน็ตไวมากทุกคนชอบมากเลยนะซิมนี่เลยนะคะทูนะคะขอบคุณ Well Planet มากๆเลยนะคะสำหรับแบบว่าอินเทอร์เน็ตดีๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปด้วยนะทุกคนอย่าลืมแบบว่าไป อุดหนุนกันได้นะคะ ไม่ต้องทายกูเปียกก้า กูจุกนี้
มุมเยอะจริงๆนะทุกคน ใครอยากได้สวนดอกไม้ พืชพันธุ์ไม้ feel ได้ทุก feel
ไป
รีบลองไปยืนให้ยืนไปเถอะ
ยืนได้ไหม
เนี่ยตรงนี้ก็ชอบ ตรงนี้ถ่ายรูปออกมาสวยมากแบบเจ้าหญิง
ก็คือนั่งไปเลยสิคะ
หัวเราะแก้หัวเราะสดใสฮ่าแก้ยิ้ม
ไปแล้วเหรอ
ช่วงพบปะประชาชนมุมนี้ก็สวยเลิศชมพูชมพู แต่งสีให้แบบฉ่ำๆจะสวยมาก เขาเป็นไรหรอ
<laughs> ไป
เดี๋ยวจะไปสั่งอาหารแล้วนะทุกคนว่า เริ่มหิวแล้วเนาะ
อยู่ตั้งนานแล้ว
เราแบบเราถ่ายรูปของเขาเยอะมากทุกคนเราก็ต้องแบบว่า อุดหนุนร้านเขา
จะไปกินน้ำยังไม่จบเพราะว่ามุมนี้ก็จะไม่ถ่ายก็ไม่ได้ทุกคนดู เหมือนแบบนางฟ้าอะไรก็ไม่รู้ต้องได้คลิปอีกแล้วได้ภาพด้วย
ได้ปะ
ชอบมากเลย
ทานอาหารได้ปะ
บรรยากาศดีนะถ้าเป็นช่วงตอนเย็นก็น่าจะเลิศอยู่มุมกินข้าวตรงมุมนี้
ก็น่าจะเริ่มสร้างใหม่
มุมนี้ก็สวยอันนี้ก็จะแบบ feel นั่งฟังเสียงน้ำไหล
ไปไง
ถ่ายรูป
คลายเครียดสวยมากบรรยากาศคือเย็นนะ
อ๋อเหรอ
ถ่ายแล้วใช่ไหมสวยไหมล่ะ
เห็นแดดอย่างนี้ก็คือไม่ร้อนมากนะทุกคน
ถ่ายดิสวย พูดอะไรหน่อย
เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะนี่ทุกคนเนี่ยวิวโซน outdoor ก็สวยมากแต่เดี๋ยวยังไม่ได้เข้าไปดูข้างในเดี๋ยวถ่ายข้างนอกก่อน
เข้ามาข้างในร้านแล้วพี่พนักงานบริการดีน่ารักมากนี่ทุกคน
ครับ นั่งตรงไหนดี
นี่ก็
จริงๆชอบมุมนะ ตรงนี้ก็ได้
ใกล้เขาไปเปล่า
ฮะ
ใกล้เขาไปหรือเปล่า
ตัวนี้ก็ได้ครับ ครับ ร้อนมาตั้งนานโง่ ไม่เข้ามา
<laughs>
อ่ะ
ไม่นานเลยเขาได้
เยอะอยู่ อันนี้ก็หมดแล้ว
บรรยากาศด้านในร้านเย็นสบายพนักงานน่ารัก
จะได้ยินปะเนี่ย
รออาหารมาได้ไหมอ่ะ
ได้
ปิดกล่อง
อร่อยปะ ไหนอธิบายหน่อย วิจารณ์หน่อยวิจารณ์รสชาติหน่อยเอาความจริง
อร่อยมาก
ชอบชาไทยนะแล้วก็ขนมปังปิ้งเราก็ชอบทุกคนแต่เราแบบไม่อยากพูดเยอะก็เราก็เขินด้วยอะไรด้วยเราแบบไม่เราก็ไม่ได้เอามาเราต้องพูดดังเนี่ยเราก็แบบกินสวยๆไปดีกว่าสวยปะล่ะไม่สวยนะกินอย่างเงี้ยไม่สวยนะ <laughs> แต่อร่อยมากจริงๆ เนี่ยเธอ จิ้มเข้าไปเข้าปากอันนี้คือเมนูโปรดแล้วนะเราไปที่ไหนเราก็สั่งอร่อยมากที่นี่ก็อร่อยมาก
A few moments later.
พร้อมกลับยัง เป็นไงอิ่มไหม ดูสภาพ อ้าวน้ำยังไม่หมดหรอ มา ข้างบนก็สวย ทำไร
ถ่ายรูปไงถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปเธอกับเขาอะ มา
ขี้เกียจอะ
มาเดี๋ยวขอถ่ายให้คุณเต็มหนังตรงดอกไม้บ้างไหม เร็ว
ได้แล้ว ไง
นะ
สวยนะ
สวย ปิดคลิปตรงนี้เลย
เสียงดังอะ ดังปะ
ขอบคุณ Well Planet และก็สถานที่สวยๆที่นี่นะคะ Foresta Cafe บ๊ายบาย
สุดท้ายแล้วเดินเดิน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย ตามไปหาแมวก่อนนะ